ครับผม ก็วันนี้ก็ วัดประชา นะครับจังหวัดสมุทรสงครามวันนี้ทีมงานคุณฟุ้ง ก็มาทำการเลี้ยงพระเพลนะครับซึ่งเป็นงานทำบุญกระดูก ผู้วายชนนะครับ ก็วันนี้ทีมงานก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่ไว้วางใจทีมงานเราคุณฟุ้งโภชนา นี่ครับหน้างานจริงๆเลยสำหรับคุณฟุ้งโภชนานะครับ นี่ก็เป็นปลาสามรสนะครับเราใช้ปลากระพงตัวใหญ่ๆนะครับนี่ไซส์นี้เลยครับทุกงานเราจะใช้ไซส์นี้ตลอดนะครับ แล้วก็ขาหมูนะครับเราก็จะใช้ขาหมู ขาใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี กระเพาะปลา นะครับซึ่งเป็นเมนูที่ถ้ามีโต๊ะจีนแล้วกระเพาะปลาต้องมีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีกระเพาะปลาก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแทน นะครับ ก็ถ้าเป็นโต๊ะจีนนะครับ ถ้าไม่มีกระเพาะปลานี่ไม่ใช่โต๊ะจีนเลยนะครับ ก็เราต้องเร่งรีบกับเวลานะครับที่จะต้องเลี้ยงพระเพลนะครับ เราจะรู้เวลาของเราและนี่ครับก็จะเป็นต้มยำกับข้าวผัด ดอกเกลือนะครับจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็น ข้าวผัด โบราณนะครับที่เมื่อก่อนที่ชาวสมุทรสงครามหรือชาวนาเกลือนะครับก็ใช้มาผัดข้าวกิน ก็อยากบอกว่าลูกค้านะครับผัดให้ลองทานแล้วชอบชอบกันทุกคน แล้วก็งานนี้ ก็ลูกค้าก็กินกัน หมดนะครับไม่มีเหลือนะครับข้าวผัดดอกเกลือ นี่ก็มาปนกุฏินะครับเจ้าวาดหนึ่งโต๊ะ แล้วก็นี่ก็ถึงเวลาของคนนะครับที่เลี้ยงคนก็อย่างแรกก็จะเป็นออเดิร์ฟนี่เลยครับหน้าตาของเราจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็น ปลากระพงสามรส นะครับ ก็ตามภาพนะครับ ซึ่งผมก็ติดกล้องไว้ที่หน้าอกนะครับก็เดินถ่ายด้วยแล้วก็เสิร์ฟด้วยเพราะว่าวันนี้ อุบิเหตุนะครับคนงาน ไม่มานะครับ เราก็เลยแก้ไขเฉพาะหน้า ก็เสิร์ฟเองนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะครับ ครับ ก็นี่ครับก็หน้างานจริงครับเราจะถ่าย ให้ดูหน้างานจริงว่าเราทำงานกันแบบไหน นะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่ต้องการทีมงานคุณฟุ้งไป นะครับ ก็ เชิญนะครับเรา รับ ปริมณฑลนะครับ หรือถ้าต่างจังหวัดไกลๆ นะครับถ้าสนใจอาหารหรือจะลองใช้บริการทีมงานคุณฟุ้งโภชนาโต๊ะจีนจังหวัดสมุทรสงคราม นี่ครับยำหัวปีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จริงซึ่งเป็น signature เลยครับทุกคนชอบมาก อร่อยนะครับ แล้วก็ถึงพระเอกนะครับนี่ขาหมูนะครับเราจะใส่คากิให้ด้วยนะครับ เต็มขาเต็มจานแน่นอน ก็นี่ก็รวมทั้งจานต้มแล้วก็กิโลกว่านะครับเพราะว่าผม ยกนี่ มือเคล็ดนะครับ ก็นี่ครับไว้ใจเรานะครับทีมงานคุณฟุ้งโภชนาคุณจะได้ตามปกแน่นอนนะครับ รับประกันความอร่อยแล้วก็เห็นภาพจริงนะครับ เข้ามาดูในเพจได้นะครับคุณฟุ้ง ร้านอาหารคุณฟุ้งนะครับ นี่เลยนี่ข้าวผัดดอกเกลือ หน้าหมูทอด นี่เลยหมูนิ่มๆเราหมักจนนิ่มนะครับ ทุกคนไม่เคยกินนะครับนี่ขนาดชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ที่ วัดประชายังยังยังไม่เคยได้กินนะครับข้าวผัดดอกเกลือนะครับ ก็ถ้าหาเรานะครับคุณฟุ้งโภชนาคุณจะได้ รับประทานนะครับของแท้ๆดั้งเดิมนะครับ ข้าวผัดดอกเกลือ นี่เลยต้มยำดูหน้าตานะครับรสแซ่บๆสดแล้ว คุณต้องซูดปากแน่นอนนะครับ เราใช้กุ้งทะเลนะครับกุ้งธรรมชาตินะครับไม่ใช่กุ้งเลี้ยง ตัวใจใหญ่ๆนะครับ
อ่าต้มยำมาคู่กับต้มยำ
แต่ว่าเราจะใส่ รวมกันหลายอย่างนะครับ ก็อาจจะใส่ไม่ครบคนไม่ไม่ถึงแปดตัวนะครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับในจาน นี่ครับหน้าตาข้าวผัดดอกเกลือจะดูแบบเฉยๆแต่ว่าถ้าเราทานแล้วท่านจะต้องติดใจแน่นอนนะครับ ทุกคนถามครับทั้งงานเลยว่านี่ข้าวผัดอะไรครับ ผมก็เลยบอกเขาว่านี่ข้าวผัดดอกเกลือเพราะว่าเจ้าภาพ ไปหาโต๊ะมาเขาผมทำให้เขาชิมนะครับ แล้วก็ชื่นชอบแล้วก็เลยเลือกเมนูนี้นะครับ ก็มาเป็นของหวานสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็แถวบ้านผมเมื่อก่อนนี้ก็จะเรียกเป็นข้าวเหนียวเผือก แต่ว่าเป็นถ้าเป็นชาวจีนก็เป็นโอนีแป๊ะก๊วย นะครับ ผมไม่รู้ว่า เมนูนี้ไม่รู้ว่าเป็นของคนจีนหรือเป็นของคนไทย นะครับ แต่ว่าถ้าสมัยก่อนผมเด็กๆก็ ที่พ่อแม่ทำให้ผมกินก็คือข้าวเหนียวเผือกแต่อาจจะไม่มีแป๊ะก๊วย อันนี้ก็เลยเอาแป๊ะก๊วยแล้วก็อะไรมาใส่ข้างหน้าก็เลยเป็น โอนีแป๊ะก๊วยนะครับ ก็คล้ายกันนะครับกับข้าวเหนียวเผือก ที่ผมเคยกินตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ที่งานคุณฟุ้งครับก็ยังมีเมนูอีกมากมายให้เลือกในเพจนะครับ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอ หลายคลิปที่คุณฟุ้งออกงานที่ไหน ก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับสำหรับลูกค้าจะได้เลือกและจะได้ตัดสินใจนะครับ ว่า เเราจะได้ใช้บริการว่า เออไม่ทิ้งงานแล้วก็เป็นมีร้านอยู่จริง มีหน้าร้านจริงนะครับ ซึ่งให้ให้ลูกค้ามั่นใจว่า งานของท่าน จะต้องออกมา ดีแน่นอนนะครับ